เหตุการณ์ต่อจากนี้ทางหมอต้องจิตก็จะนำน้ำมนต์มามอบให้กับพี่เอพร้อมสาธิตวิธีแก้สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายให้พี่เอสามารถนำกลับไปใช้ได้ด้วยตนเองครับ
แต่ว่าเราก็ตักแค่แค่แค่สักสามเป๊กผสมไปในน้ำนะสมมติเอ้ยเอาเอาน้ำ
อันนี้น้ำใหม่น้ำใหม่
เอาน้ำมานี่ฮะไหนๆก็มาแล้วขอทานหน่อยพูดดังไปหน่อย
หิวน้ำก็ไม่บอก
อ่ะสมมติ ถือเหลือเท่านี้ก็ใส่ไปให้เต็ม
อ่าฮะ
แล้วเดี๋ยวอาจจะพี่ก็ตั้งพี่ก็ไปสวดมนต์ของพี่ได้ผมไม่ต้องสวดให้แล้วเพราะมันดีอยู่แล้ว จากนั้นพอกลับบ้านสมมติน้ำมันเต็มขวดแล้วนะ เราบอกยี่ห้อไม่ได้เพราะไม่สปอนเซอร์เราถ้าซื้อเราจะบอกนะหากินให้ด้วยนะฮะ
อ่าฮะ
เราก็แค่เอาแค่หยดเดียวลงไปในน้ำที่อยู่ในบ้านเนี่ย หยดเดียวนะทั้งหมด กินเองอยู่เองเริ่มจากตัวเราเอาไว้ถูบ้านก็หยดเดียวในถังใบใหญ่กินถูซักผ้าก็หยดเดียวทุกอย่างหยดเดียวหมดถ้าหมดแล้วทำยังไงอ่ะไอ้ที่อยู่ในน้ำขวดอื่นก็เป็นน้ำมนต์เหมือนกันงั้นเราก็แยกเลยสักสักหนึ่งฝาไปไว้ในห้องพระเลย ไปเก็บเป็นขวดที่สองเพราะว่ามันต่อไปเรื่อยมาขอครั้งเดียวไม่มีคำว่าหมด
อ่า
แล้วกินดื่มไปอย่างนี้พอวันหนึ่งเราไม่อยู่เขากลับบ้านมากินเอ้ยไม่ต้องไปบอกเขาพ่อแม่ที่ไหนกินได้หมด เขาจะเริ่มมีสติคิดคือแต่ว่าห้ามเสนอหน้าไปให้เห็นหน้านะคือคราวนี้กลับกันพอเห็นหน้าเขาพยักหน้าทีรีบเดินหนีไปเลย เพราะว่าหน้าเราเป็นตัวแปรเรารู้เลยว่าเราเป็นตัวแปรถ้าเขาถามว่าทำไมไม่คุยกับเราเลยเกิดเขาคิดได้แต่เขาคิดได้แป๊บเดียวนะเขาอาจจะคิดได้แป๊บเดียวอ๋อไม่มีอะไรพี่พอดีจะไปทำธุระ
อืม
รีบคุยเขาให้น้อยที่สุดตอนนี้เราต้องกลับกันแล้วเราต้องเจอเขาน้อยที่สุดก็แค่นั้นเองไม่ง่ายๆแต่ถามว่าแรงกว่านั้นได้ไหม ได้
อ่าฮะ
แต่ว่าเอาแค่นี้ก่อนเพราะว่าที่ผ่านมาสิบเก้าเคสยังไม่เคยมีใคร ข้ามขั้นนี้ก็ได้ผลทุกราย
อืมฮึ
นะฮะ
อันนี้คือขั้นตอนที่เราจะแก้ในในขั้นตอนแรก
ผมคิดว่าเบาไปหาหนักแค่นี้พอ
จริงๆน่าจะน่าจะจบด้วยแหละ
ขั้นตอนแรกคืออันนี้ที่สองคือเวลาไม่ไม่
ครับ รอเวลาอย่างเดียว
ถ้าบอกว่ามีคนบอกว่ารักษาได้ไปในสองวันไปหาคนนั้นเลยเพราะผมทำไม่ได้
อ่าฮะ
ผมทำไม่ได้จริงๆครับผมทำไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีแล้วผมยังทำไม่ได้
อืม ครับ
ก็ค่อยขั้นที่สองหรือไปหาคนอื่นที่คิดว่าเร่งกว่านั้นได้
ครับ อืมฮึ
ไม่ซีเรียส
อันนี้ผมถามพี่เอก่อน แค่ขั้นตอนเนี้ยแค่จะให้สามีกลับมาบ้านเนี่ยมันยากไหม
ก็คือลูกก็คือแก้วตาดวงใจเขาอะค่ะก็คงคงต้องให้ลูกโทรกลับมา
อือฮึ
ก็ต้องคุยกับลูกเพราะตอนนี้ลูกก็ ไม่
จริงๆเราต้องให้เพื่อนที่ทำงานช่วยนะครับ
ไม่พูดถึง
สมมุติเรามีเพื่อนสนิทที่ยังพอกินน้ำขวดเดียวกันได้ต้องเล่าให้เขาฟังแล้วก็บอกว่าช่วยขอขอ mission แค่นี้ถือน้ำไปเที่ยวกับเพื่อนเฮ้ยเทน้ำให้มันกินหยดนึงแอบเพื่อนก็ต้องร่วมมือกับเราด้วย
เพื่อนใครเพื่อนฝ่าย
เพื่อน
เพื่อน
ชายเหรอ
เขา
ฝ่ายชาย
อ๋อ
อุ๊ย
ถ้ายากไม่เป็นไรใจเย็นๆ
เดี๋ยวเข้าใจง่าย
เหมือนเหมือนอาจารย์อยู่ในหัวเลยอะ
ใจเย็นๆ เขาต้องร่วมมือแต่ต้องบอกเงื่อนไขทั้งหมด
มีมีค่ะ
ครับ
นี่คือกระบวนการ นี่คือกระบวนการเราต้องทำเป็นกระบวนการโดย
อืม อือฮึ
ไม่ต้องร้องขอว่าให้เขากลับมาใช้ชีวิตปกติทุกอย่างต้องปกติแล้วจะกลับมาเอง
ครับ ครับ คือคือเมื่อกี้คืออะไรอาจารย์อยู่ในหัวคืออะไร
คือ
ไม่เรียกผมหมอพอ
<laughs> ก็คือว่ามี พี่ที่เป็นมิสกับมาสเตอร์อะค่ะที่ที่เขาจะคอยให้กำลังใจเราอยู่ inbox ใน inbox คือเขาไม่แสดงตัวแต่เขาจะคอยถามว่า
อืม เป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างซึ่งเป็นเป็นพี่ที่รู้จักเราตั้งแต่ก่อนเราแต่งงาน
ก็สมมุตินะพี่เขาไปคุยเล่นกันกาแฟแก้วหนึ่งแอบหยดหนึ่งอะสะสมไปเรื่อย
ค่ะ
อืม
วันละหยดอาทิตย์ละหยดเดือนละหยดก็ยังดีเก็บไปเรื่อยแล้วเดี๋ยวมันจะกระบวนการของผมมันดีอย่างคือกระบวนการมันจะเหมือนกับเราเป็นเราคีโมหรือไม่ใช่คีโมสิเหมือนเราฉีดวัคซีนรักษาไข้หวัดเดี๋ยวมันจะไปต่อสู้กันเอง
ครับ อืม
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปรู้ให้ลึกซึ้งหรอกเอาแค่นี้แหละ
อืม
ค่ะ
จริงๆก็เข้าใจนะความรักอะเนาะก็อยากจะได้กลับมาให้เร็วที่สุด
คือแสดงว่าพี่เขามีทุกข์มากนะถึงขั้นแบบว่ามีรูปมีบ้านมีอะไรมา
ใช่
พี่เขาคงทุกข์อ่ะ
จริงๆเนี่ย พวกเนี้ยต้องให้ออฟกับอุ๋มอิ๋ม
อือฮึ
เออ
มองไปเนี่ยอาจจะเห็นแบบหนูวิ่งเลยก็ได้ สิ่งที่เห็นนะมันมีอะไรที่จะทำให้พี่เขาเนี่ยมีจุดหักเหในตัวมะเหมือนป้องกันอะเหมือนเตือนพี่เขาอะ
ก็ถ้าใจเราเข้มแข็งมีสติแล้วก็เดินดำเนินชีวิตไปตามแผนโดยที่เข้าใจเหตุผลแล้วก็คือป้องกันผมเชื่อว่าสติเท่านั้นที่จะแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้นะฮะผมเชื่อในหลักหลักของพระพุทธเจ้าไม่ได้บอกว่าศาสนาพุทธนะ
ค่ะ
หมายก็พระพุทธท่านก็บอกพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าสติมาปัญญาเกิด
อือฮึ
ขอแค่นี้แหละครับก็หลักการเดียวกันผมเชื่อว่าถ้าเรารู้ว่าเหตุเกิดจากอะไรจากการวิเคราะห์ขอแค่เราอดทนมีสติเราก็แก้ปัญหาได้ถูกต้องแค่นั้นเองครับ
โล่ง
ก็แค่นั้นเองครับอย่าไปอย่าไปเยอะแยะว่าจะไปแก้อย่างนั้นอย่างนี้โอ้โหไม่ได้นั่งเล่นเกมภาษามานั่งหา mission เหนื่อย
เขามารอตั้งนานหมอต้องพูดแค่นี้เหรอมีอะไรเพิ่มเติมสักนิดไหมทำให้รู้สึกว่าแบบมีกำลังใจ
เอ้า แล้วผมพูดไม่ชัดตรงไหนพี่ผมถึงผมพูดน้อยแต่ผมก็ชัดเจนนะ
อันเนี้ยพวกเนี้ยเราช่วยหน่อยไหมอะไรอย่างนี้ดูบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ดูแล้วมันไม่เกิดประโยชน์กับผมอะผมก็ไม่จะดูยังไง
โอเคซึ้งอ่ะพี่เจมีอะไรไหม
ไม่มีฮะอยู่ที่พี่พี่เอพี่เอเคลียร์
อ่ะเดี๋ยวผมให้ผมให้พญานาคที่ผมผ่านพิธีไปห้อยติดตัวไว้หรือว่าเดี๋ยวผมดูว่าผมมีวัตถุมงคลใดๆเอาไปห้อยเป็นที่ระลึกจริงๆพี่ก็มีอยู่แล้วพี่ก็มีหลวงปู่ทวดอะไรก็ห้อยได้หมดแหละพระที่บ้านดีๆก็ห้อยได้จริงๆถามว่ามีมีวิธีเร่งด่วนกว่านี้ไหมไม่เรียกว่าแก้คุณไสยแต่ว่า
คือไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องครอบครัว
อ่าโอเค
เอาแค่เรื่องตัวเขาอะให้กลับมามี
มีพลังมีอ่า
จุดอับของเขาอะให้ขึ้นมาก่อนได้ไหม
คือก็วิชาของหลวงปู่ช่วยได้เป็นวิชาพระลักษณ์หน้าทองแต่ถ้าเป็นหลวงปู่ท่านจะลงที่หน้าผากแต่ผมจะลงที่ฝ่ามือให้อันนี้ช่วยได้อย่างเงี้ยได้
ถ่ายได้ไหม
ได้ถ่ายได้
ทำเลยเดี๋ยวเอาโต๊ะมาให้
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ครับ
ทำเลยทำเลย
เดี๋ยว
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เดี๋ยวผมมานะ